Top of the World วันนี้วันเสาร์ชวนเที่ยวคาซัคสถาน ชมความทันสมัยของสถาปัตยกรรม บวกกับธรรมชาติที่สวยงามแปลกตา ฟังเรื่องราวของศาสนาโซโรอัสเตอร์ หรือนิกายเม้งก่า ในนิยายดาบมังกรหยก ข้ามไปพักผ่อนกันสบายๆที่ฮาลองเบย์ประเทศเวียดนาม กลับมาเที่ยวจีนที่อู่ไถซานภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งมณฑลซานซี ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบ สิบ เวลากำลังสวยเลยครับ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเรามีทริปไปเส้นทางสายไหม หลายท่านไปเส้นทางสายไหมกันมากับเราแล้วเนี่ย ค่อนข้างเยอะเลยจัดเป็นสิบ สิบทริป แต่ว่าส่วนต่อจากเส้นทางสายไหมออกไปเนี่ย หลายคน ยังไม่เคยไปผมเชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่ ยังไม่เคยได้ไปเที่ยวแล้วก็มีทัวร์ที่จัดไปแบบสบายสบายกับเหมือนเราเดอะเวิร์เนี่ยน้อยมาก เพราะว่าทัวร์ส่วนใหญ่ไปที่นั่นก็จะมันจะสมบุกสมบันหน่อยนะครับ ก็คือประเทศคาซัคสถาน
ครับ
ตอนทำโปรแกรมคาซัคสถานที่แรกพี่เธอเกิงผมก็งงเฮ้ยมันเทียนซานเดียวกัน เพราะว่าคาซัคสถานเนี่ยมันล้อมรอบด้วยภูเขาเทียนซาน
เออ
มันเทียนซานเดียวกันกับในบรรดาสำนักต่างๆในประเทศจีนหรือเปล่าตกลงมันคาซัคสถานหรือมันจีน มันเทียนซานเดียวกันไหม
ก่อนจะไปคาซัคสถานเนี่ย คุณผมจะให้คุณฟังเพลงเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรพี่
ลองฟังดูนะผมว่าคุณจะต้องเคยได้ยินนะ
เราจะถูกลิขสิทธิ์เปล่า
คุณลองฟังดูนะ
อ๋อ
เคยได้ยินไหม
เคย
อันเนี้ย
เป็นจังหวะที่ตื่นเต้นมาก <laughs> เคย
คือ พวกเราเนี่ยจะเคยได้ยินจากหนังเรื่อง Space Odyssey นะมันเป็นของ
เพราะมันเอามาใช้เป็นเอฟเฟกต์ในหลายเรื่องเลยนะ
คือมันเป็นอย่างนี้อันเนี้ยคือคาซัคสถานผมก็เลยจะบอกนี่คือเกี่ยวข้องกับคาซัคสถาน
ฮะ เพราะ
ก็คือโซโรแอสเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในเปอร์เซียเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณละ
ครับ
เป็นเป็นลัทธิเป็นศาสนาที่มีสาวกเยอะแล้วก็แพร่หลายไปทั่วนะเสร็จแล้วเนี่ยไอศาสนาเนี่ยเฟเดริกนิเช่เนี่ยเอามาเขียน เป็นปรัชญาก็คือ Also Sprach Zarathustra เนี่ยนะ
ครับ
เสร็จแล้วริชาร์ดสเตราส์เอามาทำเพลงนี้
อืม สตรออีกแล้ว
เออเป็นสเตราส์แต่เป็นริชาร์ดสเตราส์เอามาทำเพลงซึ่งมันโด่งดังมากนะหนังหลายเรื่องเอาไปใช้ทำอ่า
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่เวลาฉากตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยมาอย่างเงี้ย
ต้นกำเนิดของมันมาจากศาสนาโซโรแอสเตอร์ซึ่งอยู่ในตะวันออกกลางและศาสนาเนี้ยมันแพร่บนเส้นทางสายไหม
อ๋อ อืม
เข้าไปในคาซัคสถานก็เข้าไปคาซัคสถานเนี่ยที่คุณพูดถึงเนี่ยก็เคยนับถือศาสนานี้แล้วมันเข้ามาในจีนผ่านซินเกียงเข้ามาในจีนเข้ามาใน
เออ
จีนแพร่หลายไป
เป็นศาสนาของชนเผ่า
แล้ว ของชนเผ่าไหลเข้ามาเหมือนพุทธศาสนา
ครับ
พอไหลเข้ามาแล้วเนี่ยมันถูกปราบปรามไปหนหนึ่งตอนที่ราชวงศ์ถังเนี่ยเขาปราบปรามพุทธศาสนาอันนั้นหลังจากที่
เขาเผยแผ่พุทธศาสนา
ไม่หลังจากที่ศาสนาพุทธเนี่ยรุ่งเรืองมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยมันมีฮ่องเต้ถังองค์หนึ่งเนี่ยกวาดล้างพุทธศาสนาแต่ว่าลัทธิโซโรแอสเตอร์เนี่ยแปลงร่าง กลายเป็นศาสนาใต้ดินก็คือเม่งกา
อ๋อของเตียบอกกี้
ของเตียบอกกี้ของจูหยวนจางเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ไม่ไม่จูหยวนจางเป็นคนทรยศของเมงกา
ไม่จูหยวนจางเนี่ยเขาก็นับถือลัทธินี้ตอนหลังมาเนี่ยคนที่อยู่ในลัทธินี้เนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยมักจะก่อกบฏต่อราชสำนักเนื่องจากว่าจูหยวนจางเนี่ยเป็นชาวฮั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเข้าลัทธิเข้าไปอยู่เม่งกาเนี่ย
อืม ใช่ เมงกาเนี่ยเป็นของมองโก
เขาก็เป็นกบฏต่อมองโก
อ่า
นะเขาก็ต่อสู้กับมองโก แล้วพอมาในยุคของราชวงศ์หมิงในยุคของจูหยวนจางนี่แหละ
ครับ
เม่งกาเนี่ยมันก็กลายมาเป็นลัทธิบัวขาว
อ๋อ
เรื่องของพระศรีอริยเมตไตรนี้
มันก็เป็นเอาลัทธิเดิมอะเหมือนคนไทยที่เอาลัทธิผีมาผสมกับ พุทธศาสนาแต่นี่ก็เป็นลัทธิเมงกามาผสมพุทธศาสนา
ใช่ อ่าเพราะนั้นเนี่ยผมกำลังจะ <laughs> พอคุณถามเรื่องคาซัคสถานเนี่ยนะเราก็ต้องไปฟังเพลงเนี้ย
อ่า
มันถึงจะทำให้คือถ้าไปเล่าเรื่องเนี่ยนะมันอาจจะวกวนหน่อยนะ
โอ้แต่พอเมงกาเนี่ยมัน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 กระตุ้นความสนใจผมเลยเพราะว่า
แต่คุณฟังเม่งกาเนี่ยแต่พอคุณฟังเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าโลกเราเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเม่งกานะ
ครับ เออ
โซโรแอสเตอร์
ครับ
ไอ้เพลงนี้ของริชาร์ดสตราส์
ดราว อ่าฮะ
นะมาจากหนังสือของเฟเดริกนิเช่คือมันหมุนกันอยู่เงี้ยเพราะมันเป็นปรัชญาเดียวกันแล้วมันแปลงร่าง
เออ เมงกาเขานับถืออะไรรู้ไหมพี่ถ้าเกิดจำได้ไหม
อ่า อ่า
ในเตโบกี้เขานับถือไฟเขาบูชาไฟ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่เปอร์เซียเนี่ยบรรดาเทวสถานศาสนสถานของโซโรแอสเตอร์เนี่ยข้างหน้าเนี่ยคือพระอาทิตย์
ครับ
คือคุณเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นพระอาทิตย์เลยเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความสว่าง
ครับ อืมเขาถึงได้บูชา
นะฮะแล้วก็จะเห็นเห็นไฟเห็นพระอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะบอกกับทุกท่านว่าคาซัคสถานเนี่ยถ้าหากว่าเราไปเที่ยวนะเราจะเห็นอยู่สามเรื่องใหญ่ๆ
ครับบูชาไฟ ครับ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของศาสนาวัฒนธรรม
ครับ
ที่เนี่ยคือแผ่นดินที่ใหญ่พูดถึงพื้นที่นะเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในบรรดาโลกอิสลามทั้งหมดคาซัคสถานมีอาณาจักรมีอาณาเขตเนี่ยเป็นอันดับเก้าของโลกใหญ่เป็นอันดับเก้าของโลกแต่ว่าใหญ่ที่สุดในบรรดาโลกอิสลามทั้งหมดในแผ่นดินที่นับถืออิสลามหมดประเทศนี้มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดแต่พลเมืองน้อย
ครับ อืม อ่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องของศาสนาของศาสนาอิสลามของโซโรแอสเตอร์เยอะเลยแล้วก็เป็นจุดหนึ่งของเส้นทางสายไหม
อ่าฮะ อย่างนี้เท่ากับว่าคาซัคสถานนี่ก็น่าจะใหญ่ที่สุดในบรรดาประเทศที่เป็น สหภาพโซเวียตเดิมถ้าไม่นับตัวรัสเซีย
ยังไม่รู้เลยว่ายังต้องไปดูก่อนว่ายูเครนใหญ่กว่าเปล่า
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขาก็ใหญ่ที่สุดแต่ว่าพลเมืองเขาไม่มากแต่ว่าเขานับถือศาสนามุสลิมเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แล้วโซโรแอสเตอร์ยังอยู่ไหม
โซโรอัสเตอร์ก็ยังไม่อยู่ละแต่ว่ามันเป็นทางผ่านเข้ามาไงกำลังจะบอกว่าถ้าเราไปคาซัคสถานเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้
ครับ ครับ
เขานับถือศาสนาอิสลามเนี่ยก็ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็จะมีคริสต์นะ
ครับ
และคนที่นั่นเนี่ยภาษาที่ใช้เนี่ยก็เป็นเป็นภาษาท้องถิ่น
ครับ
และภาษารัสเซียเพราะว่าเขาเคยอยู่กับรัสเซียมานาน
ครับ ครับ
ก็จะมีชาวรัสเซียเข้ามา
ครับ
สถานที่ต่างๆเนี่ยยังมีภาษารัสเซียสื่อสารด้วยภาษารัสเซียอาจจะมากกว่าภาษาอังกฤษนะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของคาซัคสถานเนี่ยน่าสนใจมากอันนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าไป
ครับ ครับ อืม ครับทีนี้กลับมาเดี๋ยวก่อนพี่หนึ่งถึงคำถามแรกที่ผมถามว่าเทียนซานที่คาซัคสถานเนี่ยมันเทียนซานเดียวกับใน
ใช่
จีนป่ะ
ใช่
ของเทียนซานมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เทียนซานนี่ยาวมาก
อ่า
ยาวเข้าไปข้ามฝั่งเข้าไปถ้าเราไปเที่ยวซินเกียงที่อุรุมชีเนี่ย
ครับ
ทุกคนจะต้องขึ้นไปเที่ยวเทียนฉือซึ่งอยู่เทียนซาน
ครับ อืม
แล้วถ้าเราขึ้นไปทางเหนือของซินเกียงเนี่ยนะไปแถวแถวเมืองอิลี่เนี่ยอิลี่ก็จะแบบเขาจะปลูกไอ้ดอกลาเวนเดอร์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
สวยมากหลายท่านก็ไปแล้วข้ามไปนิดเดียวเนี่ยก็คือคาซัคสถาน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เทือกเขาเทียนซานเนี่ยมันเข้าไป
แสดงว่ามันใหญ่มาก
ใช่
คือเทียนซานเนี่ยถ้าแปลตามภาษาจีนชัดๆเนี่ยก็คือภูเขาสวรรค์เพราะเทียนแปลว่าสวรรค์ซานแปลว่าภูเขา
ภูเขาสวรรค์ อ่า
ทีนี้คาซัคสถานเขาบอกมันสวยด้วยภูมิทัศน์ของธรรมชาติที่ภูเขาเทียนซาน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์ของคาซัคสถานเนี่ยประการที่หนึ่งก็แล้วกันก็คือเรื่องของ culture ซึ่งเขาสะสมมายาวนานมีทั้งประวัติศาสตร์มีเป็นเส้นทางสายไหมมีมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลางนะฮะอันนั้นคือเรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมซึ่งมันสะสมมายาวนานสอง
ครับ ครับ
ก็คือ เป็นประเทศที่สวยงามสวยงามเนี่ยก็คือเป็นยุโรปเลย
ครับ ครับ
มีทั้งสกีรีสอร์ท
อืม
ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่อยู่ในระดับสูง
โอ้
นะ
ครับ
มีทั้งทะเลสาบสีเทอร์คอยซ์มีทั้งภูเขาหิมะ
ครับ
มีทั้งใบไม้เปลี่ยนสีเพราะอะไรเพราะมันอยู่ระนาบเดียวกันกับซินเกียง
ครับ ครับ
ที่เวลาเราไปซินเกียงอ่ะเราจะเห็นภาพสวยๆของซินเกียงซึ่งก็เหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าในยุโรปหรือว่าในแคนาดาเพราะนั้นเนี่ยไอ้คาซัคสถานเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนั้น
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าไปเที่ยวเนี่ยเราจะได้ไปชมพื้นที่ที่มันสวยงามคือถ้าเอาตัวหนังสือออกให้หมดนะ
ครับ
และเอาอาคารบ้านเรือนออกให้หมดนะเหมือนคุณยืนไปเที่ยวแคนาดา
ครับ เขาวิวมันสวยอ่ะคือ
วิวมันสวย
ทีแรกผมก็งงว่าเอาตัวหนังสือออกหมดเอาอาคารบ้านเรือนออกไปหมดมันก็เหลือแต่แผ่นดินดิอ๋อแต่ว่าก็คือธรรมชาติที่มันสวยงาม
ก็ ก็ มันคือธรรมชาติไง มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันเหมือนยุโรปมันเหมือนแคนาดามันเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ก็คือแถบคาซัคสถานเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันอยู่อีกซีกหนึ่งของภูเขาเทียนซานภูเขาเทียนซานเนี่ยถ้าเราไปดูที่อุรุมชีซึ่งส่วนใหญ่ไปที่เทียนฉือเนี่ยนะก็เห็นเลยว่ามันก็คือ
ครับ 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 ครับ
Lake หลุยอ่ะ
ครับ ใช่แล้วเห็นทะเลสาบหลายที่ที่คาซัคสถานเนี่ยอย่างเช่นที่เขาบอกว่าเป็นป่ากลางทะเลสาบที่มีชีวิตเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าต้นไม้เนี่ยมันขึ้นมาแบบสวยงามบนทะเลสาบสวยๆเนี่ย
ฮะ อ่ามีทั้งภูเขาหิมะ
ครับ
สกีรีสอร์ททะเลสาบสีเทอร์คอยซ์และก็มีแกรนด์แคนยอนเพราะว่าภูเขามันก็จะเป็น ลักษณะแบบนั้นซึ่งแกรนด์แคนยอนเนี่ยอยู่แถบซินเกียงก็มีคือภูมิประเทศมันจะเป็นแบบนั้น
ครับ คือมันจะเป็นภูมิประเทศกึ่งภูเขากึ่งทะเลทรายคล้ายๆที่มีที่อาริโซนาอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มีแกรนด์แคนยอนที่ทะเลทรายที่อุรุมุชีก็จะมีคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่ ฮะ คือบางคนเนี่ยอยากจะไปเที่ยว ซินเกียงเหนือการเดินทางยากมากแต่ถ้าเราไปคาซัคสถานจะบินไปง่ายและออกไปเที่ยวตามภูมิประเทศต่างๆกลายเป็นว่าง่ายกว่าไปเที่ยวซินเกียงทางเหนือ
อ่า ครับ แล้วมันมีสายการบินของแอสตานาซึ่งเป็นสายการบินของคาซัคสถานเนี่ยบินตรงจากกรุงเทพไป
ใช่ ใช่และทีนี้เนี่ยอันที่สามก็คือว่ามันมีเมืองใหม่เกิดขึ้นอย่างเช่นเมืองหลวงเขาเนี่ยคืออัสตานาแล้วก็เมืองโบราณเก่าแต่ว่าทันสมัยอย่างอัลมาตีนะมันก็กลายเป็นเมืองที่ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วก็มีโรงแรมห้าดาวนะ
ครับ ครับ
เราก็จะไปพักโรงแรมอย่างฮิลตัน
อ่า
แล้วก็อินเตอร์คอนติเนนตัลนะ
อินเตอร์คอนติเนนตัลอ่า
ซึ่งแต่ละโรงแรมเนี่ยมันก็ไปอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงาม
ครับ
ถึงแม้ว่าบางวันเราอาจจะเข้าไปในมุมที่มันสวยที่สุดและไปนอนแบบที่พักเล็กๆสักหน่อยนึงแต่เราไปอยู่ท่ามกลางความสวยงามของธรรมชาติ
ครับ คือทริปเนี้ยเราจะต่างจากคนอื่นๆคือคาซัคสถานหาทัวร์ไปยากอยู่แล้วนะครับเราหาทัวร์แบบระดับ Around the World ที่บริการชั้นนำอย่างเงี้ยยิ่งยากเพราะของเราเนี่ยเราจะเลือกโรงแรมที่เป็น international chain ที่เป็นห้าดาว
ครับ
คือเราไม่ได้ใช้ห้าดาวท้องถิ่นด้วยแล้วเราเป็นห้าดาวแบบ intercontinental อย่างเงี้ยที่ใครๆก็รู้จักแล้วก็เชื่อถือในมาตรฐานได้เราจะไปพักโรงแรมพวกนี้เรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องมีปัญหา
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งเมืองที่มันทันสมัยอย่างอัสตานานะแล้วก็ไปมัสยิดสุลต่านคาสเลตซึ่งเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลางนะไปเมืองอัลมาตีเนี่ยไปเทือกเขาเทียนซานอย่างที่ว่าเนี่ยนะเพราะว่าอัลมาตีเนี่ยอยู่ในเทือกเขาเทียนซานเลย
ครับ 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 ครับ
แล้วก็จะมีขึ้น cable car ขึ้นไปที่ราบสูงซึ่งเล่นสกีรีสอร์ทนะไปทะเลสาบโคไซซึ่งเป็นไข่มุกแห่งเทือกเขาเทียนซาน
ครับ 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 ครับ
ผมว่าอันนี้ก็คงจะสวยไม่แพ้เลคหลุยอะนะแล้วก็แกรนด์แคนยอนของเอเชียกลาง
ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ที่นั่นหมดเลย
ครับ
นะครับ
คือไปคาซัคสถานที่เดียวเนี่ยได้เก็บภาพสวยๆแล้วที่คุณประทับใจกลับมาแน่นอน
ผมจะบอกว่าเวลาไปประเทศเหล่านี้ทำไมเราเลือกโรงแรมห้าดาว
ครับ
เพราะว่า เมื่อเราไปในประเทศที่หลายท่านยังไม่คุ้นเคยเนี่ย
ครับ
หนึ่งเราก็ต้องเอา มาตรฐานสูงไว้ก่อน
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องห้องพักนะเรื่องความสะอาด
ครับ ครับ
แล้วก็อาหาร
ครับ
นะฮะหลายท่านเนี่ยบางคนบอกว่าไปแบบสามดาว
ครับ
ท่านจะกินอาหารเช้าเนี่ยยากมาก
ครับ
สี่ดาวนี่ยังยากเลยเพราะฉะนั้นห้าดาวนี่จะปลอดภัยสุด
ครับ ครับ
นะสำหรับท่านที่แบบอยากจะไปสบายๆนะ
อ่า
ลดความเสี่ยงเรื่องของความไม่สบายลง
ครับ
ให้เยอะที่สุดนะฮะก็ต้องไปทริปนี้
ครับ อย่างที่พี่ตะเกิงพูดแหละเพราะหลายคนที่คือถ้าคนที่ไม่เคยมากับ Around the World เนี่ยจะรู้สึกทำไมราคาทัวร์ Around the World มันสูงจังแต่ถ้าคนที่เคยไปมาแล้วเนี่ยบางคนถึงขั้นถามผมเลยนะพี่ตะเกิงว่าโหคุณเอ๋แล้วจะมีกำไรเหรอเพราะว่าเราเนี่ยหนึ่งเราจะมีสตาฟไปดูแลลูกค้าเนี่ยในจำนวนที่เพียงพอ
ครับ
คือโดยปกติเนี่ยเราจะไม่คือทัวร์อื่นๆเนี่ยต่อให้ทัวร์ราคาระดับเดียวกับเราบางทีเขาไปเขาก็จะมีแค่ไกด์หนึ่งคนรถบัสหนึ่งคัน เท่านั้นเองแล้วก็มีอาจจะมีไกด์ท้องถิ่นอีกสักคนหนึ่งแต่เขาจะไม่มีพนักงานที่มาไปจากบริษัทไปดูแลแบบชนิดที่รถบัสคันหนึ่งเนี่ยสองสามคนไปช่วยกันดูแลอย่างนั้นนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับ เขาก็เลยมีความเชื่อว่าข้างใต้บริเวณอ่าวฮาลองเบย์เนี่ยมันมีมังกรที่คอยปกป้องชาวเวียดนามคำว่าฮาลองเบย์เนี่ยก็จึงเป็นชื่อของอ่าวแห่งมังกรใต้น้ำคือมีมังกรอยู่ข้างใต้นั้นนะครับก็เลยเป็นฮาลอง
หลง ครับ
นะครับแล้วก็ที่บริเวณเนี่ยมันมีความใหญ่มากคือมันมีภูเขาเยอะแยะเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นเหมือนกับอัญมณีของมังกร Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World นะครับซึ่งวันแม่เพิ่งจะผ่านไปพี่เกิงแต่ว่าโปรของเราเนี่ยยังไม่ผ่านไปนะครับแล้วคุณผู้ชมคนไหนที่
ครับ
ผ่านโปรของเราไปก็สามารถที่จะ รีบกลับมาซื้อได้เพราะว่า
ยูเทิร์นได้ยูเทิร์นได้
เพราะว่าเราขายโปรเนี้ยจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นเราก็ทุกคนที่เคยใช้ชิลก็จะทราบว่าชิลเราเนี่ยจะลดพิเศษปีหนึ่งเนี่ยลดขนาดนี้เนี่ยแค่ครั้งเดียวคือเดือนสิงหาคมเท่านั้นปกติขนาดทัวร์ของเราดูเรายังไม่เคยลดราคาเลยนะครับแต่ว่าชิลเราอยากให้คุณผู้ชมได้ทดลองใช้นะครับซึ่งในชุดหนึ่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเซรั่มบำรุงผิวหน้าที่ทาหลังล้างหน้าทั้งเช้าเย็นนะครับแล้วตามด้วยมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ถ้าตอนเช้าก็ตามด้วยครีมกันแดดนะครับสามชิ้นนี้เนี่ยราคาปกติถ้าเอามารวมราคากันเนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ บาทแต่เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นเนี่ยอยู่ที่ สองพัน บาทต่อหนึ่งเซต สองพัน บาทได้ไปทั้งสามชิ้นนี้เลยนะครับแล้วที่พิเศษกว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือตรงที่ว่าถ้าซื้อสองเซต สองเซตเนี่ย สี่พัน บาทสามารถแลกซื้อเซตที่สามได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทก็เท่ากับว่าจ่าย ห้าพัน บาทได้ไปสามเซตเลยสามเซตนี้จะใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
อืม
คือโดยปกติถ้าใช้แบบกำลังดีเนี่ยมันจะใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนที่สำคัญเนี่ยตัวมอยเจอไรเซอร์กับตัวเซรั่มอันนี้เนี่ยมีสารสกัดสำคัญก็คือมาจากสาหร่ายฝรั่งเศสที่เป็นสาหร่ายสีรุ้งมันมีคุณสมบัติในการทำให้ผิวชุ่มฉ่ำแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยเป็นสารสำคัญที่ใช้ในเครื่องสำอางยี่ห้อดังขายกันราคาแพงมากๆเนี่ยนะครับแต่มาอยู่ในนี้นะครับตัวมอยเจอไรเซอร์ของเราเนี่ยสีมันก็จะออกเป็นสีไม่ได้ขาวเพราะว่าเราจะต่างกับคนอื่นเขาตรงที่เราไม่ใส่สารฟอกขาวเพราะเราไม่ใส่สารฟอกขาวเนี่ยสีมันก็จะออกเป็นสีนวลๆหน่อยเพราะว่าเราปลอดสารเคมีนะครับรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อนะครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยสิงหาคมนี้เท่านั้นแล้วการันตีเลยครับด้วยเกียรติของลูกเสือยังไม่ไปเรียกต่างชาติว่า
ครับ
uncle ก็สามชิ้นนี้เนี่ยปกติ สี่พันห้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่ สองพัน บาทเราถ้าซื้อสองเซตเซตที่สามซื้อได้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่ากับว่า ห้าพัน บาทได้ไปสามเซตเลยคุ้มจริงๆนะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ย รีบซื้อแล้วก็ตุนเอาไว้เพื่อใช้กันล่วงหน้าไปเลยเพราะบางท่านเนี่ยพี่จะเกิด
อืม
สั่งมาทีเนี่ยสองรอบ ห้าพัน บาทคือสั่งมาทีเดียวอ่ะ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อไปกะว่าใช้ สักหกเดือนเลยแต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอย่างที่เรียนว่า พอหลังจากเปิดใช้แล้วเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้ถึงสองปีเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับให้รีบเราคำไหนคำนั้นเราลดแค่
ครับ
หนักอย่างนี้เนี่ยลดพิเศษอย่างนี้เนี่ยแค่เดือนสิงหาคมเดือนเดียวนะครับทีนี้จะชวนไปพี่เทเกิงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงฮาลองเบย์ไปแล้ว
ไปไหน ฮาลองเบย์อ่า
ฮาลองเบย์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นมรดกโลกด้วยแล้วก็เป็นอ่าวที่มีความสวยงามมากตั้งอยู่ในบริเวณอ่าวตังเกีย นะครับคือตอนเหนือของอ่าวตังเกียอยู่ติดใกล้กับประเทศจีนอย่างที่พูดไปเมื่อที่แล้วว่าเดิมเนี่ยตรงนี้มันเป็นช่องทางในการบุกมาทางเรือของจีนที่จะบุกมา
อือฮึ ครับ
ตีเวียดนามเขาก็เลยมีความเชื่อว่าข้างใต้บริเวณอ่าวฮาลองเบย์เนี่ยมันมีมังกรที่คอยปกป้องชาวเวียดนามคำว่าฮาลองเบย์เนี่ยก็จึงเป็นชื่อของอ่าวแห่งมังกรใต้น้ำคือมีมังกรอยู่ข้างใต้นั้นนะครับก็เลยเป็นฮาลอง
หลง ครับ
นะครับแล้วก็ที่บริเวณเนี้มันมีความใหญ่มากคือมันมีภูเขาเยอะแยะเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นเหมือนกับอัญมณีของมังกรแต่ว่านอกจากมีภูเขาที่ขึ้นมาเป็นเกาะเรียงรายสวยงามข้างล่างโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำเนี่ยนะครับพื้นที่เนี่ยมันใหญ่มากความใหญ่ของฮาลองเบย์เนี่ยนับเป็นจำนวนตารางกิโลเมตรถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร
ครับ
ถ้าคิดเป็นไร่เนี่ยก็คือประมาณ เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ไร่แล้วก็ความยาวชายฝั่งนะถ้าเกิดเอาฮาลองเบย์ทั้งหมดเนี่ยยาวทั้งหมดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรระยะทางเดินทางจากฮานอยไปที่ฮาลองเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
โอ้ซึ่งเดินทางสบายมากเพราะว่าเรา
เราทริปเนี่ยเราบินไปลงที่ฮานอย
อยู่บนเดินทางจากฮานอยเนี่ย
ครับ
ด้วยทางด่วนและเป็นทางด่วนเหมือนทางด่วนไปบางปะกงอ่ะ
อ่า
คือยิงยาวไปเลย
อ่าเป็นทางด่วนใหญ่เป็นไฮเวย์ใหญ่นะครับ
นะ ใช่เป็นไฮเวย์ใหญ่
ฮาลองได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนไปเที่ยวนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยในช่วงฤดูที่เราไปเนี่ยอากาศมันก็กำลังสบาย
อากาศดีเลย
เย็นสบายฮาลองมันอยู่ทางตอนเหนือของเวียดนามเพราะฉะนั้นฤดูหนาวเนี่ยมันก็หนาวนะคือที่เวียดนามโดยเฉพาะทางตอนเหนือเหนืออย่างแถวซาปาแถวอะไรพวกเนี้ยตอนฤดูหนาวบางทีมันมีหิมะด้วยนะพี่ตะเกิงผมเคยไปเจอหิมะที่ทางตอนเหนือของเวียดนามเพราะอากาศมันเย็นสบายคิดว่าหลายๆคนเนี่ยชอบนะครับที่จะไปเที่ยว
<laughs> ครับ
ที่ที่อากาศเย็นๆนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลาทุกท่านไปที่เวียดนามเนี่ยนะฮะบางคนไปซาปาบางคนไปดานัง
ครับ ครับ
บางคนไปภาคใต้นะนาตรัง
ครับ อ่า
นะแต่จะบอกว่าถ้าต้องการไปเที่ยวแบบสบาย
ครับ
พักผ่อนในบรรยากาศสบายๆแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยสะอาดสวยงามหรูฮานอยฮาลอง
ใช่เพราะว่าที่ฮานอยเราก็พักโรงแรมแบบหรูอะ
นะฮะ ครับ
ลอตเต้ใช่ไหมครับแล้วส่วนที่ฮาลองเนี่ยเรานอนในเรือซึ่งมีอาหารทะเลสดมาก
ฮะ แล้วก็นอนโรงแรมบนเกาะส่วนตัว
อ่า
นะฮะแล้วก็ที่นั่นเนี่ยกระเช้าขึ้นไปชมวิวของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
สวยมาก
ใช่
นะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเชิญชวนกันไปเลยนะครับไปเที่ยวกับ Around the World แล้วไปเที่ยวเวียดนามไปได้เห็นว่าเวียดนามเนี่ยเขาพัฒนาการท่องเที่ยวเขาไปถึงไหนแล้วนะครับในเมืองไทยเราเนี่ยดีแต่คุยเรื่องการท่องเที่ยวแต่ว่าไม่ได้พัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวเท่าที่ควร
ครับ
นะครับมุ่งแต่จะเอาคาสิโนอย่างนี้เราสามารถพัฒนาคือถ้าเรา
เอาไม่เอาคาสิโนแล้วเอาโป๊กเกอร์
เขานั้นเขาเขาเขาดันเขาดันที่จะเกินให้เข้าใกล้คาสิโนก็ไปทุกที
<laughs> โป๊กเกอร์
คือ คือคาสิโนมันยังไม่สำเร็จก็เอาโป๊กเกอร์ขึ้นมาก่อนแล้วบอกโป๊กเกอร์เป็นกีฬาผมจะไปยุพี่ม้าอ้รนภาว่า
โอ ไทยไทยเขาไทยเราใกล้อะไรมากกว่าโป๊กเกอร์ไปตั้งเยอะแล้ว
คือพี่ม้าอรนภาเนี่ยคงจะเชียร์ให้ป๊อกเด้งเป็น เป็นกีฬาบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเล่นป๊อกเด้งเนี่ยมันหัวเราะบริหารปอดมากกว่าโป๊กเกอร์อีกนะครับก็เชิญชวนนะครับไปเที่ยวด้วยกันเราไปกับ Around the World สบายที่สุดแล้วครับ
ครับ
นะครับ
คุณวิทยาวันก่อนเนี่ยเราพูดถึงทริปตามรอยซุนหงอคง
อ่า
นะซึ่งจะมีในเดือนตุลาคมเนี่ยวันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยนะผมไปพูดถึงอูไทซาน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปแตะคำว่าพระโพธิสัตว์มัญชุศรี
อ่า
ก็มีคนถามว่า เป็นยังไง
ครับ
ผมก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนเพราะว่าไอ้เราเนี่ยนับถือพุทธศาสนาแบบเถรวาท
ครับ อ่าไม่ได้แบบมหายานเหมือนเขา
มหายานเนี่ยเขาจะมีหลายพระโพธิสัตว์
เขามีพระเขามีพระเจ้าหลายพระองค์
ครับคืออูไทซานเนี่ยก็จะเป็นเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นมรดกโลก ให้คุณนึกถึงว่าพื้นที่นั้นทั้งหมดมีวัดวาอารามเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็เก่าแก่เป็นวัดที่มีอายุมากที่สุดของประเทศจีนเนี่ยก็คือวัดม้าขาวที่ลั่วหยางคือวัดพุทธศาสนาแห่งแรกนึกออกไหมวัดที่สองอยู่ที่อูไทซาน
ครับ ครับ ครับ
วัดที่มีอายุมากที่สุดเป็นอันดับสองวัดพุทธนะในประเทศจีนอยู่ที่อูไทซาน
ครับ ครับ
แล้วที่เนี่ยเขาก็นับถือพระโพธิสัตว์มัญชุศรี
ครับ
ซึ่งพระโพธิสัตว์มัญชุศรีเนี่ยก็มาจากทิเบตแล้วก็เป็นรองแค่ว่าพระอวโลกิเตศวร
อืม
แล้วก็ท่านเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาของความสว่างไสว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดวาอารามพระพุทธรูปการบูชาการเคารพกราบไหว้ที่อู่ไทซานเนี่ยเป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์มัญชุศรีเป็นหลักเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเนี่ยสนใจในเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
แนะนำ
ครับ
นะเราไปกับทริปตามรอยซุนหงอคงนะครับปักกิ่งต้าถงนะไปดูถ้ำพระหยุนกังแล้วก็ไปถึงอู่ไทซานด้วยนะวันที่
อ่า ครับ
สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด
ครับคือต้องเรียนว่าไปที่จีนเนี่ยมันก็จะเป็นลัทธิแบบมหายานนะครับในขณะที่ของเราเนี่ยเป็นหินยานสิ่งที่ต่างกันก็คือมหายานก็คือยานใหญ่คือยานพาหนะขนาดใหญ่ซึ่งสามารถบรรจุคนไปได้เยอะในขณะที่ของเราเนี่ยเป็นหินยานซึ่งเป็นยานเล็กแล้วของเราเนี่ยก็จะมีพระเจ้าทีละพระองค์คือมีพระองค์เดียว
นะฮะ ครับ
จนกระทั่งหมดยุค ห้าพัน ปีของพุทธกาลเนี่ยก็จึงขึ้นพระเจ้าพระองค์ใหม่ขึ้นมานะครับก็คือทุกๆ ห้าพัน ปีเนี่ยจะเกิดจะมีการกำเนิดของพระพุทธเจ้าแต่ว่าของมหายานเขาจะมีพระโพธิสัตว์หลายพระองค์
เยอะ
อย่างที่พี่เตือนพูดถึงพระ อะไรกิเตศวรนะพระ
พระอวโลกิเตศวรพระโอเยอะมากหมดหมดเลย
พระ อวโลกิเตศวร มีเจ้าแม่กวนอิมมีเยอะแล้วเขาก็จะมีการรวบรวมพระโพธิสัตว์ซึ่งมาหลายพระองค์อ่ะแต่ละพระองค์ก็จะมีหน้าที่ต่างกันมีทั้งที่เป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นพระพุทธเจ้าหรือแต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าของไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกแบบไทยว่าเป็นพระสมณโคดม
ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะมีพระพุทธเจ้าที่เป็นปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าที่คือปัจเจกเนี่ยต่างกันตรงที่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าเฉพาะตน
ครับ
คือเป็นโดยตัวเองแต่ไม่ไม่ไม่ได้เผยแผ่เหมือนกับพระสมณโคดม
ครับอันนี้เวลาไปเที่ยวที่จีนเนี่ยนะไปตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ยอย่างของประเทศไทยเนี่ยเราก็เห็นพระพุทธเจ้านะ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
ทุกที่แต่ถ้าที่จีนเนี่ยบางจุดเห็นพระพุทธรูปสามเป็นพระพุทธเจ้าสามปาง
อ่า ครับ
อดีตปัจจุบันอนาคต
ใช่
บางทีมีห้าหกองค์
แล้วมีพระโพธิสัตว์มาอีกหลายคนเลยนะครับ
<laughs> เต็มไปหมดเลย เพราะนั้นก็ก็เป็นการเรียนรู้นะ
เขาเป็นยานใหญ่ครับเป็นยานพาหนะขนาดใหญ่
เป็นการเรียนรู้นะครับ
นะครับวันนี้เราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เวลา สิบ สิบ ครับ สิบนาฬิกาสิบนาทีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ